สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาดู นู่นครับบนยอดนะครับ เห็นไหมครับ นั่นคือเม็ดของต้นพยุงนะครับเนาะไม้มีค่าดังทองคำนะครับ พยุงเนื้อไม้แดงสวยๆนะครับ ทีนี้เพื่อนๆเห็นไหมกิ่งนี้ เขาก็จะทิ้งกิ่งเขาอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะแตกใหม่ทิ้งกิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะดังนั้นพวก เมล็ดเขาก็จะร่วงมาเนี่ยเพื่อนดูนี่นะครับ นี่ครับเขาก็จะร่วงมาแบบนี้ นี่นะครับเดี๋ยวดึงออกมาเลยนะนี่ครับ อุ้ยปลิวหมดเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นกิ่งอย่างนี้แล้วก็จะมีฝักแบบนี้อยู่เต็มนะครับเรามาดูเม็ดเขานะครับ เม็ดพยุงเพื่อนๆเคยเห็นไหมอันนี้เน่าละ นี่ก็เน่านะครับ น่าจะสมบูรณ์ครับ นี่ครับเม็ดพยุงเพื่อนๆดู เม็ดนี้สมบูรณ์นะครับ ดังนั้นนะครับ ก็จะมีเม็ดอย่างเงี้ย ร่วงลงมาด้วยนะเพื่อนนะ เม็ดนี้ก็ไปเพาะลงดินปลูกเกิดเลยครับ เป็นง่ายนะพยุง ถ้าเพื่อนๆเจอ ฝักพยุงแก่ๆแบบนี้นะครับ เป็นพวงเยอะๆเพื่อนๆก็เก็บใส่ถุงมาแคะเม็ดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงดินปลูกได้เลยเพื่อนๆก็จะได้ต้นพยุงแล้วนะครับ ทีนี้พยุงเนี่ยนะครับ พอเขามีต้นหนึ่งเป็นต้นแม่อย่างนี้แล้วนะครับ เขาก็จะมีต้นรุ่นลูกเพื่อนๆพาเพื่อนมาดูโอ้โห ยังมีรอดอยู่เนี่ย นี่ครับ นี่คือรุ่นลูกของพยุงครับ <laughs> เสือเขาชอบนี่ฮะ 4 5 6ต้นก็อย่างนี้นะครับเรื่อยๆนะรุ่นพี่ครับ อันนี้เกิดเองตามธรรมชาตินะเพื่อนๆไม่ได้เพาะนะครับ นี่ฮะต้นพี่เขาเนาะ ก็หักบ้างอะไรบ้างตามลมแรงนะครับ ทีนี้ถ้ามีต้นพยุงอย่างนี้เพื่อนๆเนี่ยพาเพื่อนมาดูอันนี้ มันก็ใช่นะ นี่ก็ใช่นะครับเพื่อนๆ เขาก็จะเกิดขึ้นเองอย่างนี้เลยอ่ะนะเพื่อนๆนะ ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆจะปลูกพืชติดสวนนะสักอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขามีลูกมี ผลมีดอกอะไรออกมาเนี่ยเขาก็จะกระจายในสวนของเราเองนะเพื่อนเนาะเป็นการทำงานเบาทำงานครั้งเดียวนะครับ แต่ได้ผลเป็นร้อยปีเลยเพื่อนๆ <laughs> พาเพื่อนๆมาดูพยุงนะครับเมล็ดพยุงแล้วก็การขยายพันธุ์พยุงเนาะตามแบบธรรมชาติก็ตามหรือตามแบบที่เราจะดัดแปลงตามที่เราชอบก็ตามนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ